สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งครับ กับช่องไร่อ้อยสมใจครับผม พูดคุยพูดจาภาษาบ้านๆไม่มีวิชาการเชื่อปน วันนี้นะครับผมเข้ามาอีกแปลงหนึ่งก็คือ เข้ามาลอกกาบนะครับ ก็มาลอกกาบอ้อยนะครับ ก็วันนี้ลอกไปพลางแล้วก็ขำไปพลางนะครับ แล้วก็สงสัยไปพลาง <laughs> นี่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ลอกนะครับ ยังลอกไม่เสร็จยังลอกอยู่ ก็ยิ่งลอกกาบอ้อยเราก็ยิ่งขำแล้วก็ยิ่งสงสัยนะครับ ว่าตอนเนี้ยไอ้ลอกกาบอ้อยเนี่ยตอนเนี้ยเป็นพันธุ์อะไรกันแน่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ยิ่งลอกมันก็ยิ่งสงสัยว่าอ้อยที่ปลูกเนี่ย ธรรมดาอ่ามันเป็นอ้อยสุพรรณหนึ่งนะครับ แต่ปลูกไปปลูกมามันกลายเป็นสีสำโรงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตอนนี้อ้อยสุพรรณหนึ่งกลายเป็นสีสำโรงไปแล้วนะครับ เนี่ยครับปล้องสั้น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 ป้มกลายเป็นข้าวต้มมัดเสียแล้วครับผมเอ้กลายเป็นข้าวต้มมัดไปเสียแล้วนี่ครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็คือ อ้อยขาดน้ำนะครับ อ้อยขาดน้ำติดแล้งมาห้าหกเดือนไม่ใช่ห้าหกเดือนละครับ ก็คือมันติดแล้งมามันแล้งมาตั้งแต่ปีใหม่นู่นครับ จนถึงบัดเนี้ยนะครับ ก็เท่ากับเจ็ดเดือนแล้วนะครับเจ็ดเดือนแล้ว แต่ทีนี้อ้อยนี้ก็อาอายุหกเดือนนะครับ ก็คือผมได้ทำสาวตัดล้างกอไปนะครับตอนนี้ก็หกเดือนแล้วนะครับ แต่อ้อยอายุหกเดือนตอนเนี้ยก็คือได้อยู่แค่นี้นะครับ นี่ได้อยู่แค่เนี้ยอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณคือสิบ สิบปล้องสิบปล้องสิบกว่าปล้องนะครับ แต่ว่ามันก็เตี้ยลาดดินอยู่แค่นี้ครับ เพราะว่าตอนนี้ปล้องสั้นมากๆเลยนะครับเนี่ยครับกลายเป็นสีสำโรงซะแล้วครับอ่ากลายเป็นว่าสุพรรณหนึ่งข้าวต้มมัดครับ <laughs> นี่ปล้องสั้นมากเลยนะครับ นี่มันขาดน้ำมาหลายเดือนเกินนะครับ ก็คือผมธรรมดาแล้ววางสายที่นี่ผมมีสายน้ำวางระบบน้ำไว้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าน้ำมันแห้งไปก็ที่ฝนแล้งนะครับ ฝนแล้งก็ตั้งแต่ปีใหม่ แล้วก็ที่น้ำที่เราใช้อยู่เนี่ย มันหมดไปคือแห้งขอดไปไม่มีใช้ก็ประมาณสี่เดือนแล้วนะครับ สี่เดือนเนี่ยก็เดือดร้อนกันมากๆไม่ใช่เฉพาะที่ผมนะครับในลำธารก็คือที่ผมใช้อยู่ทั้งสายมันแล้งหมด แห้งหมดนะครับแห้งทั้งสายไม่มี แล้วก็ นะครับพวกทุลงทุเรียนอะไรต่างๆลองกองนะครับก็เสียหายกันหมดครับปีนี้แถวนี้ เพราะว่าไม่มีน้ำจะใช้แล้วก็น้ำประปาหมู่บ้านก็ไม่มีนะครับตอนนี้ประปาหมู่บ้านก็แห้ง นะครับบางหมู่บ้านนี่ก็ต้องขนน้ำจากที่อื่น นะครับเอามาใช้ นะครับแล้งหนักมากเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูแต่ละกอนะครับนี่ นะครับคือ อ้อย มัน ล้างไปหมดแล้วล่ะครับเพราะว่าแล้งเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง คือไม่มีน้ำใช้ ไม่มีน้ำที่จะลด นะครับ ก็ธรรมชาติธรรมดาของอ่าอ้อย สุพรรณหนึ่งนะครับธรรมดาแล้วก็ปล้องเขาจะยาวมากนะครับแล้วก็กอเขาจะใหญ่ ลำเขาจะเยอะนะครับเพราะว่าเขาเป็นอ้อยลูกดกนะครับ อ้อยลูกดกแต่ทีนี้ก็ ตอนนี้ก็ไปตามสภาพนะครับเนี่ยดูแต่ละ นะครับนี่สั้นนิดเดียวนะครับนี่ปล้องสั้นนิดเดียว สั้นหมดเลยนะครับนี่กลายเป็น อ่าเอวกิ่วเอวกิ่ว เอวกิ่วนะครับกลายเป็นข้าวต้มมัดไปเลยนะครับ กลายเป็นข้าวต้มมัดไปเลย นี่แหละครับผลของอ่า มันแรงมากเกินนะครับแรง ยาวเกินไป นะครับ แต่ทีนี้ที่บริเวณแถวนี้ที่มันอยู่ได้นะครับก็คือผมก็ทำเหมือนเดิม ที่เคยเคยทำอยู่นะครับก็คือผมปู เนี่ยครับคือผมจะเอาชานอ้อย ที่เราหนีบนะครับที่เราคั้นน้ำแล้วก็เปลือกอ้อย นะครับที่เราขูดขูดเปลือกออกเนี่ยผมมาปูทับไว้อย่างหนาแน่นเลยนะครับ เนี่ยมันก็ ได้ลากตัวเอง อยู่มาได้ หลายเดือนนะครับแต่ว่า มันก็ไม่เจริญเติบโตนะครับ เพียงแต่มันไม่ตายแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าแล้งยาวกว่านี้ยังไม่ตกมาเนี่ยผมว่าไม่แน่แล้วล่ะครับ ไม่แน่อาจจะ มีสิทธิ์สวรรคตได้เลยนะเนี่ย นะครับ อันนี้น่าสงสารนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเหมือนกับ ถ้า การเมืองเนี่ยก็คล้ายๆฝ่ายค้านนั่นแหละครับ <laughs> ที่เขาเป็นกันแล้วก็ไม่อยากเป็นฝ่ายค้านเพราะว่าอดอยากปากแห้ง ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับเนี่ย เออ นะครับดู นะครับเนี่ยปล้องสั้นนะครับนี่ธรรมดาแล้วไอ้ สุพรรณบุรีหนึ่งเนี่ยครับเนี่ยสองปล้องเนี่ยมันจะเท่ากับหนึ่งปล้องนะครับความยาวมันจะหนึ่งปล้องเนี่ย แต่นี่ก็คือ กลายเป็นว่า มันสั้นมากนะครับปล้องสั้นนิดเดียว คือธรรมดาแล้วนะครับถ้าสมมุติว่า อ่า มันขึ้นปกติของมันนะครับสุพรรณบุรีหนึ่งปล้องยาวสิบปล้องเนี่ยหมายความว่าคือจะแบบโน่นแหละครับสิบปล้องนี่ขึ้นไป อ่าเกือบสองเมตรแหละครับ ขึ้นไปเมตรกว่าเกือบสองเมตรแหละครับแต่ว่า อันนี้สิบปล้องเนี่ย ก็ ตอนนี้ก็ขึ้นประมาณเอวเราเองนะครับ เนี่ยขึ้นประมาณเอวเอง สั้นมากๆนะครับ ก็มีบาง บางต้นอะไรแค่นั้นเองแต่ว่าส่วนมากแล้วก็จะสั้น สั้นหมดเลยนะครับ สั้นหมดเลย ไอ้ลำ บางลำมันก็ก็ใหญ่นะครับก็ใหญ่ คือธรรมชาติแต่ว่ามันมันสั้น นะครับมันสั้นมันสั้น ปล้องสั้นในแต่ละ กอนะครับนี่ให้เพื่อนๆดูนะครับในแต่ละกอ เป็นข้าวต้มมัดหมดเลยนะครับข้าวต้มมัดหมดเลย นะครับ นี่นะครับก็คือ อการปลูกอ้อยนะครับถ้าสมมุติว่า เรามีระบบน้ำให้เนี่ยมันจะดีมากนะครับยิ่งเป็นอ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วก็คือ มันเป็นอ้อยที่ว่าลำเยอะ แต่กอเยอะทีนี้พอ มันขาดน้ำ นะครับมันก็เจริญเติบโตไม่ได้ดีนะครับแล้วกอหนึ่งก็ บางกอก็ยี่สิบกว่าสามสิบกว่าก็มี นะครับ ทีนี้พอขาดน้ำ อ่าแล้วก็มันไม่ไม่ใช่ขาดน้ำอย่างเดียวด้วยนะครับ ก็มันขาดปุ๋ยด้วยนะฮะเพราะว่า ผมก็ไม่สามารถที่จะให้ปุ๋ยได้เพราะมันไม่มีน้ำ ก็คือให้ให้ครั้งเดียวเหมือนกันตั้งแต่ตอนทำสาวเสร็จใหม่ๆนะครับ ทำสาวเสร็จใหม่ๆแล้วก็ หลังจากนั้นมาก็เขาก็ไม่ได้กินอะไรเลยนะครับทั้งปุ๋ยทั้งน้ำไม่ได้กิน นี่นะครับอันนี้ก็บางบางต้นก็ยังมีอยู่เอออันนี้ยังปล้องปล้องยังยาวอยู่ บางต้นนะครับแต่ส่วนมากแล้วก็คือปล้องสั้นหมด ปล้องสั้นหมด นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆพิจารณาดูนะครับว่ามัน <laughs> สุพรรณหนึ่งหรือสีสำโรง <laughs> แต่ก็มีมีมีอยู่ มีอยู่สามสี่โกนะครับที่ว่า อ่า ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะดินก็ชื้นดินดีดินยังไง นะครับ ก็มันอย่างกรนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ปล้องไม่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 ค่อยสั้นเท่าไหร่ ไม่ค่อยสั้นเท่าไหร่ ก็ยังปกติแต่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยใหญ่โตเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ตอนนี้ผมสังเกตดูว่า พอเริ่ม เริ่มขึ้นสูงมาตอนนี้เริ่มเริ่มสั้นแล้วนะครับตอนที่โคนเนี่ย ตอนที่โคนยาวแต่ว่าพอเริ่มมาช่วงปลายช่วงยอดเนี่ยเริ่ม เริ่มจะสั้นแล้วนะครับ เนี่ยครับเริ่มสั้นแล้วเพราะว่า ขาดน้ำมันมันมันก็สั้น เริ่มสั้นหลายๆหลายๆต้นแล้วนะครับ นี่กอนี้ก็ กอนี้ก็สมบูรณ์เหมือนกันนะครับธรรมดาแล้วนะครับ เนี่ยขึ้นมาลำใหญ่ปล้องยาวเลยนะครับ มีอยู่สามสี่กอครับที่ว่ามัน มันลำใหญ่ลำยาวอยู่นะครับน่าจะเป็นที่ดินแล้วก็มันมัน ความชื้นมันยังมีอยู่นะครับก็เลยขึ้นสมบูรณ์หน่อย นะครับ เนี่ยขึ้นสมบูรณ์หน่อยแต่ว่าอ่าเนี่ย นะครับเริ่มสั้นแล้วนะครับ พอมาที่ที่ปลายนี้เริ่มสั้นแล้วก็คงจะแบบ ข้างล่างหมดความชื้นแล้วล่ะครับ เพราะว่าถ้าไม่หมดความชื้นเนี่ยปล้องก็คงไม่สั้น เนี่ยครับเริ่มสั้นแล้วครับ สั้นสั้น อ่าเนี่ยดู เดี๋ยวให้ไอ้เพื่อนๆดูเนี่ยครับ นี่ช่วงโคนมายาวปกติเลยนะครับ ยาวปกติ แล้วก็เนี่ย มานี่คือสั้นแล้วครับ สั้นแล้วเนี่ยคืออ้อยขาดน้ำกับอ้อยขาดน้ำ ปล้องสั้นแล้วครับ ปล้องสั้นแล้ว นะครับ อ่าเนี่ยดูครับอันนี้ใหญ่นะครับเนี่ยเหมือนลำนี้ใหญ่ ใหญ่มาก แต่ปล้องเนี่ยครับนิดเดียวเห็นไหมฮะ นี่เริ่มเริ่มสั้น อันนี้ยาวมานะครับนี่ยาวเป็นคืบ นะครับขึ้นแรกๆมาเนี่ยยาวเป็นคืบมาทั้งนั้นเลยนะครับ ลำทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะครับ อันนี้เป็นเกือบทุกต้นแล้วครับตอนเนี้ย เริ่มมาสั้นหมดแล้ว เอ้นี่นี่สั้นหมด นี่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆปลูกอ้อย นะครับถ้าเรามีระบบน้ำได้นะครับก็คือ จะดีมาก พูดถึงคนที่ว่ามีน้ำใช้อยู่มีระบบน้ำอยู่ก็ถือว่าโชคดีนะครับ แต่ของผมเนี่ยคือใช้คลอง ธรรมชาติ นะครับ ปลูกมานานก็ไม่เคยแห้งมาปีนี้มาแห้งนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่า มันก็เป็นไปแล้วนะครับลำธารมันแห้งก็ไม่มีน้ำใช้ หลายเดือนติดต่อกัน นะครับตอนนี้ก็ลุ้นอย่างเดียวครับ ว่าให้มันตกมาบ้างนะครับ คือถ้าไม่ตกมาบ้างเนี่ยก็ น่าจะนะครับ ไม่รู้จะอยู่ได้ถึงขนาดไหนนะครับอ้อย เนี่ยครับเพราะว่าใบโน่นครับใบเหลืองหมดแล้วนะครับเนี่ย ใบเหลืองหมดนะครับ ใบเริ่มเหลือง เหลืองแห้งนะครับเนี่ยเหลืองแห้งนะครับ นี่เหลืองแห้งเหลืองแห้ง ไม่สวยแล้วนะครับ ปีนี้ก็ทำอ้อยขี้เหร่ไปก่อนนะครับคงจะหาอ้อยสวยๆยากแล้วนะครับถ้ายังแล้งยาวอยู่แบบนี้ เอาละครับก็ ให้เพื่อนดู กันแค่นี้นะครับก็ ให้ดูว่า <laughs> สีสำโรงหรือสุพรรณหนึ่ง <laughs> เอาละครับเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ